ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการทำสไลด์ ตัวที่2ครับแบบอย่างที่2เพราะว่า คราวที่แล้วนี่ผมแนะนำแค่วิธีการใช้งานแล้วก็พิมพ์นะ พิมพ์แล้วก็แทรกรูปภาพ นะครับแทรกรูปภาพลงไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างสไลด์นะครับสร้างสไลด์ต่อจากเมื่อคราวที่แล้วนะ ก็ จะคล้ายๆลักษณะนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ เราก็จะมาทำกันเลย อันนี้ผมใช้ สไลด์ที่มาจากแอปของ Google นะครับเป็นแอปของ Google App นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะ คือตัวนี้นะครับ ครับเมื่อคราวที่แล้วผมก็แนะนำไปถึงตัวนี้นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการทำสไลด์กันนะครับ ก็มาเล่นไปเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องไม่เกิน15 นาทีนะครับ อันนี้ก็ให้เราติ๊กที่ตัวนี้ก่อนครับสำหรับคนที่ทำเรียบร้อยแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะ ก็ให้เรามาติ๊กตรงนี้ เพื่อมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ตัวนี้เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะ อันนี้ที่ผมเลือกไว้คือค่อยๆปรากฏขึ้นนะครับ เสร็จแล้วผมก็ เมื่อคลิกไอ้คำว่าเมื่อคลิกนี่คือถ้าเรา enter เนี่ย ก็ถึงจะมานะครับเราต้อง enter นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยถึงจะมานะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็จะใช้แบบ ปานกลางก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ ลองเล่นดู เสร็จแล้วก็ enter นะครับ อันนี้ก็คือภาพถึงจะปรากฏอันนี้คือตัวแรกนะครับคราวนี้ก็จะมาที่ตัวที่2นะครับ ก็เราก็ทำเหมือนเดิมนะมาที่ตัวนี้ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะ อันนี้ก็ จะให้มันมาจากทางด้านซ้ายนะ ส่วนตัวนี้ให้เราเลือกตัวนี้เดี๋ยวจะเมื่อคลิกก็ได้นะเรา enter ครั้งหนึ่งมันก็มา enter ครั้งหนึ่งก็มาหรือว่า เราจะให้มันต่อจากภาพก่อนหน้าเลยก็ได้คือต่อจากตัวนี้ ตัวนี้ ก็ ปานกลางจะได้เห็นชัดๆก็อันนี้ก็เล่นดู อันนี้ก็ enter อันนี้คือปานกลางนะครับถ้าเกิดใครต้องการเร็วกว่านี้ก็ปรับเอาปรับเอาได้ คราวนี้ก็มาที่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ เหมือนเดิมนะเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะ อันนี้ก็ จะให้ขยายนะขยาย เสร็จแล้วก็ใช้เร็วก็ได้นะครับอันนี้ ให้เราคลิกไว้ต่อจากภาพก่อนหน้านะ อันนี้ก็เร็วนะครับอันนี้ก็ ลองเล่นดู อย่าลืมครับถ้าเราเลือกคลิกเอาไว้เราต้อง enter อันแรกถึงจะมาและต่อด้วยอันที่2นะครับ เดี๋ยวอันที่3ถึงจะมานะครับ ก็คือการทำสไลด์แบบง่ายๆนะครับการทำสไลด์แบบง่ายๆในส่วนของ ตัว Google นะครับในส่วนของ Google ที่เขามีมาให้นะครับอันนี้ก็ยังทำงานได้อีกหลายรูปแบบนะครับวันนี้ผมก็ แนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ครั้งที่ตัวอย่างครั้งที่3เนี่ยก็จะมีมาเพิ่มให้นะครับในการทำงานที่หลากหลายขึ้นไปนะครับ ครับก็อย่าลืมครับ ไป ฝึกวิธีการทำและวิธีการใช้กันนะเพราะว่ามันใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวมันเป็น ภาษาไทยอย่างเงี้ยแล้วก็ เพิ่มความสะดวกให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะ เอารูปภาพเนี่ย จากข้างนอกได้นะครับสามารถที่นำรูปภาพเนี่ยจากข้างนอกเนี่ยมาใช้ได้เลยนะครับ จากข้างนอกมาใช้ได้เลย ซึ่งมัน จะง่ายมากนะครับจะง่ายมากเพราะว่าไอ้ตัวเอารูปภาพจากข้างนอกเนี่ยมันอยู่แล้วในตัวอย่างแรกนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการทำสไลด์ด้วย Google App นะครับหรือว่าแอปที่มีอยู่ใน Google เนี่ยนะครับเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ